นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพช่วงที่นายสุพรพงษ์ยิ้มเข็มอดีตกุ๊กโรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์การค้า terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชใช้ปืนลูกซองสั้นไปจ่อยิงนายณัฐดนัยเด็กกล้าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าห้างสรรพสินค้าเมื่อช่วงค่ำวานนี้ จากภาพจะเห็นนะคะว่าผู้บาดเจ็บใช้มือปัดป้องแต่ว่าถูกกระสุนยิงบริเวณริมฝีปากคางแล้วก็หัวไหล่ขวาจนได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้ก่อเหตุขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้ ต่อมาในช่วงเวลาสี่ทุ่มค่ะผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุรับสารภาพว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเพราะว่าถูกนายณัฐนัยกลั่นแกล้งทำให้ต้องตกงาน เบื้องต้นแจ้งข้อหาพกพาอาวุธไปในทางหรือที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครอบครองอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาตและพยายามฆ่าผู้อื่น ขณะที่ผู้บาดเจ็บเปิดเผยว่าอาจจะมาจากความโกรธแค้นส่วนตัวเพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นเชฟของโรงแรมมักจะนำสุราเข้ามาดื่มในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่หลายครั้งค่ะตัวเองเลยได้รายงานให้กับหัวหน้างานทราบตามขั้นตอนเป็นสาเหตุทำให้เชฟถูกไล่ออกจากงาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะหลายคนกลัวว่าจะไปซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนที่ศูนย์การค้า terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะคะ เหตุการณ์รุนแรงครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวตื่นตระหนกวิ่งหนีเอาตัวรอดเพราะกังวลว่าอาจเป็นเหตุซ้ำรอยขณะที่บรรยากาศที่หน้าห้างเมื่อช่วงสายวันนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ